วันนี้นะคะอยากจะมาแชร์เรื่องค้าขายลอตเตอรี่นะคะ สามารถกู้บ้านได้ไหมค่ะไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนแบงค์ support ให้หมดเลยนะคะ อย่างล่าสุดนะคะเป็นลูกค้าขายลอตเตอรี่ค่ะ เราต้องแยกก่อนนะคะว่าขายลอตเตอรี่มีกี่ประเภทส้มให้เป็นสองประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งก็คือเดินขาย สำหรับใครที่ซื้อลอตเตอรี่มานะคะ ไม่มีแผงแต่ว่าเดินขายอันนี้ก็กู้ได้ ประเภทที่สองนะคะก็คือมีแผงเช่าแผงมีหน้าร้านชัดเจนแล้วก็ขายนะคะ จะเป็นขายส่งหรือว่า ขายตามปั๊มตามอะไรอย่างเงี้ยก็คือกู้ได้เหมือนกันนะคะ ใครที่เตรียมความพร้อมนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องปกลอตเตอรี่นะคะ เวลาเราไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยเป็นปึ้งใหญ่ๆนะคะ มันก็จะมีปกอยู่ให้เราเก็บปกตัวนั้นไว้นะคะ เป็นหลักฐานเอกสารบิลซื้อบิลขายตัวนี้ก็ต้องเตรียมเหมือนกันนะคะ เพื่อนำมาประกอบการยื่นกู้ขายได้ให้เอาเงินเข้าบัญชี มีการซื้อก็ให้โอนผ่านบัญชี และที่สำคัญเรื่องการเดินบัญชีนะคะ ให้มีเงินเป็นบวกไว้อย่าให้แบบว่าถึงแบบ สิบยี่สิบบาทเลยค่ะ ให้มันเป็นบวกไว้หลักหมื่นหลักแสนยิ่งดีนะคะ เพราะว่าเราทำการค้าขายรายได้ก็เข้ามาแล้วก็เงินบวกทำอย่างเงี้ยประมาณหกเดือนค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้ได้นะคะ ก็คือรวบรวมเอกสารยื่นกู้ได้เลย ถ้าเอกสารครบไม่มีปัญหารับรองค่ะแบงค์พิจารณาให้ผ่านแน่นอนค่ะ